ครับสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ทางบ้าน นี่ก็มาอีกแล้วพี่น้องบ้านน้อยดอนคอง <coughs> มาจะกับบรรยากาศพี่น้องบ้านใต้เฮาปล่อยงัวไปเลี้ยง คอกใหญ่คอกที่สองออกแล้วพี่น้อง รายงานสภาพอากาศมื้อนี้ก็แดดจ้าเป็นตะไน แนมเบิ่งเอาโลดข้างนอกพี่น้องเอ้ยข้างบนหาขี้เมฆบ่เจอแล้ว บ่ปล่อยก็บ่ได้ปล่อยไปก็จักสิไปกินหม่องจั่งใด แนมเบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ย คันว่าความกันดารก็บ่แม่น
ไปไปไป
คันฝนบ่ตกก็เป็นจั่งซี้แหละ
เสียอะไรมาในตัวนี้
<coughs> เรียบร้อย หญ้า สีเขียวหายเบิด บ่เหลือไว้ให้เบิ่งแล้ว เอาละไป ได้เวลาแล้ว หม่องใดก็พอหม่องใดล่ะพี่น้องเอ้ย
จะเรียกแล้วกันเขาล้อมหัวไปเดี๋ยว อย่างมากเลย ยังอยู่ครับ จะตีพ่อแม่ก็เลี้ยงมันก็ล้อม หาตัดน้ำมาล้อมไปมันก็เตี้ยนเขา ไปใส่ผู้ก็เห็นแต่งูหุ่นเลยนี่
หม่อง
บ้านเขาไล่หนี
ก็ไม่มีช่างหัวนี่มันมากมักพี่น้องกับงัวนี่
เต็มเลย ต้องวัดเดียว
อยู่ข้างในบ่มีหยังมันก็เข้าไปเบิ่งมันสิเข้าไปเบิ่งมันเข้าไปหยังบุ เข้าไปหาอยู่หากินมัน
เอาละมา หัวไปผู้เดียว
ครับ <laughs> บอกกันมื้อนี้ <coughs> แต่ว่าขามูลแล้วกลับคืนแล้วไปเลี้ยงผู้เดียว แต่นี้บ่ได้ขามูลพี่น้อง ไปนำถนนอาลาดอาลาด ไปยาวอยู่
แมงมัน มาเด้อมาเด้อ
อ่ะตามเบิ่งนำกันเรื่อยๆพี่น้อง ตามเบิ่งความแห้งแล้ง แล้งระยะมันเถาะ เฮ็ดหยังมันบ่ได้ดอก
อย่าตาเอ้ย
บ่ได้ตอนยาก <coughs> ยางน้ำถนนลายๆแล้วพี่น้อง ไปขึ้นขึ้น
ขึ้นมาไหลออกมา
เออ
มาขึ้นมา
ผู้ซอย ผู้ช่วยผู้ช่วยไปละ น้ำมูลก็ยังขาวผาบอยู่คือเก่าพี่น้องเลย หันมาทางนี้ก็มีความแห้งแล้ง <coughs> เบิ่งเอาโลด หาความเขียวบ่เจอแล้ว ลงมาทางนี้น้ำมูล ขึ้นมาทางนี้น้ำแก้มลิงพี่น้องเอ้ย เจอกันแล้ว ขึ้นมานี่ก็โตไผโตมันนั่นแหละ แต่ว่านี่ก็ยังอุ่นใจอยู่ ฝนบ่ตกมันก็สิบ่เติม น้ำก็สิบ่ขึ้น ฝนตกมาได้โอ้ยแล้วโลดแล้ว ลูกวายทำหน้าที่ เลยสาวส่ำน้อยฮะ โอ้ยสุดยอดเลยเมื่อกี้หน่อย งามขนาดสวยขนาดไปลูกไป อ้วนเป็นตาหน่าย แต่ละโต ไปเลยไปเลยไปเลย เขาเป็นตาย้านให้ไว้นี่เออ ลมพี่น้องลมไปทางทิศตะวันตก จากทิศตะวันออกไปทางทิศตะวันตก ไปลูกไปไป จะอ้วนเป็นตาหน่ายเอา แจกหมูแจกพวกเลยเว้ย หญ้าก็บ่มีให้กินดอกแต่อ้วน แสดงว่าเจ้าของขยันเกี่ยวหญ้า ไปลุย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  มันก็วัยรุ่นเลย วัยรุ่นร้ายแล้ว แอะอย่าแวะเด้อ อ่า <laughs> เป็นตาฮักนะ แดงๆสีน้ำตาล ยกไป เป็นหยังจังแวลงไปทางนั้นบัดเนาะโอ้โห เออ ไปไป บ่ต้องแวะ มาตั้งแต่ฮอดหม่องจีน ว่าพ่อใหญ่เองคือมานอนอยู่นี่วะเนี่ย บ่ไปเลยมึงว่าพ่อใหญ่เอง อะ <coughs> กินสำหรับพี่น้อง นะนะฮะนะฮะ ผมเคยเลี้ยงนำกัน อ่ะเร็ว ถอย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  อ่ะ พ่อใหญ่เองบ่ไปใส่เลย <laughs> มาฮอดนี่นอนเลยวันนี้ บ่อยากไป ไปกูก็บ่มีหญ้ากินนี่ว่าติ นอนซะเลย นอนเจ้าของเขากระท่อมไปหมด ไปเบิ่งทางนี้พี่น้อง เดี๋ยวไปฮอดไสอีก ไปเบิ่งนำกันเรื่อยๆพี่น้อง สองข้างทางก็มีแต่น้ำอยู่ แต่ริมถนนหาหญ้าบ่มี อ่าเหี่ยวหมดแล้วตายหมดแล้ว ความเขียวขจีหายเบิดบ่เหลือหรอ มีน้ำหม้องใดมีชีวิตหม้องนั้นก็ว่า แต่นี่ผิดแล้ว งัวเพียงเองพี่น้องเลย มาผู้เดียว เตียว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 ไปแล้วจะไปสักได้ แก้มลิงก็ยังส่งโตอยู่ บ่ขึ้น บ่ขึ้นบ่ลด ฝนบ่ตก ก็เลยส่งโต ยืนที่รี่อยู่ แต่ว่าแนมไปหม้องใดก็โอ้ยมีแต่ความหดหู่ ห่อเหี่ยวหัวใจ คันฝนบ่ตกแล้วเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เบิ่งเอาโลดหาความเขียวบ่เจอแล้ว ความขเจียวขจีหายเบิดแล้ว ยอมแพ้อยู่ มันแต่งเองบ่ได้ มันแต่งได้สิบ่ให้มันเป็นจั่งซี้ดอก หญ้าให้งัวกินก็พอปานนี้แหล้ว คันบ่ปล่อยออกมาจักจั่งใด เนี่ยมันก็สิกินชิดอยู่ <coughs> โอ้ยจักว่าสิไล่กูไปไสดอกก็สิว่าอีกล่ะ คันมันเว้าได้ก็ได้ ไปก็บ่มีหญ้ากิน มันก็คิดเห็นตั้งแต่หญ้าอยู่ในคอกพู้นล่ะ จักสิปล่อยกูออกมาหยังก็สิว่าล่ะ เบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ยความแห้งแล้ง นายให้ บ่อยากไปแล้ว <laughs> ไป จะโศกจะเศร้าหลาย ไปไป <laughs> คิดเห็นหม้องอยู่หม้องกินมันมันก็เลยโศกเศร้า ก็โทษทั้งชีวิต ก็สิคิดต่อหญ้าพุ่นแหล้วในคอกพู้นแหล้ว จั่ง <coughs> มันจั่งบ่ได้ขวนขวายหา ออกมาจั่งซี้มันก็โอ้พยายามหาจั่งใดมันก็หาบ่ได้มันก็เลยขี้คร้านหา หาบ่ได้หายากแล้วก็เซ็ง ขี้คร้านตั่ว ไปแย่ลงซุมื้อซุมื้อพี่น้องเอ้ย คันฝนบ่ตกเบิ่งเอาโลดสภาพ มีแต่หดหู่ห่อเหี่ยวเข้าไปเรื่อยๆ หาความสดชื่นบ่เจอดอก คือสิไปอีกไกลอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย <coughs> โอ้แล้วประตูน้ำก็สิไปเลี้ยวลงหม้องเลี้ยง สองข้างทางก็มีน้ำให้เบิ่งอยู่ดอก <coughs> แต่ว่าริมๆแถวๆริมๆถนน มันบ่เป็นตาก้าว มันบ่มีหญ้า มันบ่เขียว เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งงัวพ่อใหญ่เอ็ง มันสิ้นหวัง <laughs> จักสิไปกินหม้องใด พามาเบิ่งงัวพ่อใหญ่เอ็งพี่น้องเอ้ย งัวพ่อใหญ่เอ็งสิ้นหวัง <laughs> บ่อยากไปหาอยู่หากิน <coughs> ออกมาฮอดหม้องนี้แล้วนอนเลยบัดนี้แหม ฮะ ทำไมถึงเป็นอย่างงั้นหนอ เออ ท้อแท้ในชีวิต ปกติก็ลงไปแล้วเดะนี่ มื้อนี้บ่ลงเว้ย ฮะ คือบ่ลง โอ้ย ตาย นั่นก็นอน ปกติเราก็สิไล่ลงพู้นล่ะพี่น้อง พู้นอาลาดลงพู้นแล้ว มื้อนี้มันบ่ไปว่ะ หลาเบื่อติ เบื่อในหลุมในคึมเนาะ ไปก็บ่มีหญ้ากิน แม่นบ่ <laughs> เซ็งเลยติ ไปก็บ่ได้กินว่าติ นอนซะเลย เดี๋ยวพักผ่อน อาบแดดซะให้มันแล้ว ก็นอน ท้อแท้แท้แล้วชีวิต ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่งให้ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่บ่ถิ่มบ่ปะบ้านน้อยดอนคอง <coughs> ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจน เจอแต่สิ่งดีๆงามในชีวิต คลิปนี้คือสิมีส่ำนี้เนาะครับเนาะ พ้อกันใหม่ครับคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ